เติมเต็มความหวานให้ชีวิตคู่กับบ้านวินเทจสุดน่ารักที่จะทำให้ทุกวันเป็นวันพิเศษ ต่ายจากขายบ้านเชียงใหม่พามาอยู่บ้านใกล้มอแม่โจ้แค่ ห้า นาที หลังนี้จอดรถได้ สอง คัน มาเริ่มต้นชีวิตคู่ที่นี่ ในราคาที่เอื้อมถึง เริ่มต้นเพียง สองจุดสาม ล้านบาท หน้าบ้านจะมีมุมนั่งเล่นที่อบอุ่น และมีสวนหน้าบ้านสามารถปลูกต้นไม้ได้ บ้านหลังนี้ดีไซน์มาเพื่อครอบครัวมือใหม่ กับบ้าน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ เหลือว่างอีก สอง ครอบครัวเท่านั้นนะคะ บนที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบห้า ตารางวาถึง หกสิบหก ตารางวาค่ะ แต่ละฟังก์ชันจะแยกกันเป็นสัดส่วน มาชมห้องนอน master bedroom ที่มีขนาดกว้างสามารถลงเฟอร์นิเจอร์ได้ครบชุด และมีห้องน้ำส่วนตัว ผ่อนคลายคล้ายสปาด้วยฝักบัว rain shower และสุขภัณฑ์ที่นี่ใช้ของ American Standard นะคะ ถัดมาชมห้องนอนอีก สอง ห้องกันค่ะ สอง ห้องนี้จะอยู่ติดกันเลยนะคะ เหมาะกับเป็นห้องนอนเด็กๆ หรือเป็นห้องแต่งตัวสำหรับครอบครัวที่มีของใช้เยอะๆ มีความโล่งโปร่งอากาศถ่ายเทดีและห้องน้ำส่วนกลางก็ใช้มาตรฐานเดียวกัน พิเศษมีกระจกบานใหญ่และมีฝักบัว rain shower ช่วยผ่อนคลายเวลาอาบน้ำนะคะ ห้องครัวที่กว้างขวางเหมาะสำหรับครอบครัวที่ชอบทำกับข้าวมาพร้อมเคาน์เตอร์ครัวที่ติดตั้งเตาแก๊สและ hood ตอนเย็นหลังเลิกงานแวะตลาดสดป่าเหมือดมาทำกับข้าวด้วยกันที่บ้านนะคะ หลังบ้านยังมีพื้นที่เหลือสำหรับต่อเติม และมีสนามหญ้ารอบบ้าน ติดตั้งถังเก็บน้ำปั๊มน้ำและปูกระเบื้องโรงจอดรถให้ทุกหลัง เป็นบ้านนอกโครงการที่ไม่มีค่าส่วนกลาง อยากมีความสุขไม่ต้องรอ มาเริ่มต้นชีวิตครอบครัวที่นี่ อยู่ใกล้ทุกความสะดวก ติดต่อนัดหมายชมบ้านที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ